เป็นอย่างนั้นจริงๆตอนที่อยู่บ้านธรรมประสิทธิ์ บ้านหลังเล็กก็สังเกตเห็นอยู่แล้ว โอ้มีอยู่วันหนึ่งที่บ้านหลังเล็กเนี่ยนะจ๊ะ แม้จะเล่ากี่ครั้งก็เหมือนใหม่สำหรับครูไม่ใหญ่เสมอเลย ก็เดิน นี่ไปหาคุณยายเนี่ย ไม่ได้เรียนหนังสือหาเขาหรอก เพราะเรียนแล้วไปนรกสวรรค์ไม่ได้เนี่ย
ครับ
ไม่รู้เรื่องกฎแห่งกรรมก็ไปสอนกันน่ะ
ครับผม
ก็เลยมาหายาย เอ๊ะเห็นใครเอาผ้าคลุมที่ศาลนะ แล้วกำลังเช็ดฝาบ้านด้านนอก
เออ
ที่ออกถนนนั่นแหละ พอเขาไปดูอ้าวคุณยายเนี่ย ยายทำอะไร ทำอะไรครับนี่ อ๋อยายกำลังเช็ดฝาบ้าน โอ้เช็ดข้างนอกด้วยเหรอ อ๋อต้องเช็ดทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกซอกทุกมุม นี่เห็นจนชินเลย เพราะว่าบ้านธรรมประสิทธิ์ก็ เห็นท่านขึ้นบันไดเป็นเล็งดูอะไรนะ ชั้นบนเนี่ยมันมีสองชั้น แล้วก็ใต้ถุนอีกชั้นหนึ่ง อ๋อยายกำลังเล็งดูมีฝุ่นไหม
โอ้
แล้วฝุ่นมันจะอยู่ตรงไหนมากสุดละยาย มุมห้องอ่ะ เขาก็เช็ดไม่ค่อยจะถึงกัน นี่นะ แมงมุมจึงชอบตรงมุมตรงนั้น อืม <laughs> สะอาดเอี่ยม บางคนไปเจอ ครูไม่ใหญ่บวชใหม่ๆนี่นะ ได้พรรษา สองพรรษา อยู่ที่ นั่งปฏิบัติธรรมคุณยายแล้วรับแขกตรงนั้นที่บ้านธรรมสิทธิ์ เขาก็มาใหม่ๆเนอะ แล้วก็จะคุยกับครูไม่ใหญ่ ก็นั่งดูซ้ายดูขวาดู แงนหน้า ดูเพดานไม่ยักมองหน้าครูไม่ใหญ่ เสียใจ คือ คือ ก็ปล่อยให้เขาดูเขาก็อยากดูดูไป ดูเสร็จก็พูดบอกเอ๊ะที่นี่ทำไมไม่เหมือนที่อื่น มาแล้วสบายใจ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนี่ย
อ๋อ
เออ ดูสิ่งแวดล้อมก่อนดูครูไม่ใหญ่เนี่ย เออ อืมแปลกดีเหมือนกัน เออ เขาคงเลือกครูไม่ใหญ่ทำนะ เราพลอยได้อานิสงส์ตาม <laughs> ที่ไหนได้คุณยายท่านทำ ท่านสะอาดจริงๆเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับ ยอมรับทีเดียวแหละ